ขณะนี้เรากำลัง นั่งเรือที่จะไปเกาะ ที่เห็นนี่คือเกาะลอยนะ
วันนี้เราสามหนุ่มสามมุมก็จะไปเที่ยวเกาะสีชัง <laughs> เรากำลังนั่งเรือ อะไรเรือโดยสารไปเกาะสีชัง ค่าโดยสารก็ประมาณคนละ60ใช้เวลาประมาณ
คนไอ้ค่าโดยสารคนเท่าไหร่นะ
60
60 บาทเหรอ
ใช่ใช้เวลาประมาณ45 นาที เรือหนึ่งลำเนี่ย จะจอดรอผู้โดยสารประมาณ1 ชั่วโมง
แล้ววันนี้เราไปเที่ยวเนี้ยแล้วเที่ยวเย็นจะมีเรือกลับหรือเปล่าเนี่ย มันมีเที่ยวสุดท้าย
มี เพราะว่าชั่วโมงเดียว
เที่ยว
เราจะเที่ยว
สุดท้าย
เราจะเที่ยวกี่ชั่วโมง
ก็โอ้ยเกาะมันฟ้างนะเดี๋ยวต้องไปซื้อไอ้
เดี๋ยวก็
ไปจ้างรถสกายแล็บ
รถสกายมีด้วยเหรอ
พาเที่ยวมันมีรถสกายแล็บพาเที่ยว
โอ้ Amazing
ถ้าไม่ทันวันคืนนี้ต้องค้างที่นี่นะ
มากินข้าวก่อน
<laughs> ไปกินข้าวที่เกาะหรือจะกินข้าวที่นี่
เดี๋ยว กินข้าวที่เกาะเดี๋ยวต้องเช็คเพราะว่า
ต้องกิน
มีคน เขาเรียกว่าอะไร ใน YouTube อะไรเงี้ยเขาพามากินที่เกาะสีชัง รู้สึกดีก็อร่อย เดี๋ยวลองเช็ค
เราจะไปกินข้าวที่เกาะสีชัง
นะ
แล้วเราก็ต้องไปเที่ยวให้รอบๆเกาะ
ไม่รู้เหมือนกันเช่าสกายแล็บก่อน รอบเกาะเหรอ
มันมีรถจะมีรถสกายแล็บพาเที่ยวรอบเกาะ
แล้วก็ไปชมวังหน่อยนึง
ใช่ใช่
วังของ สมเด็จย่าของในหลวงรัชกาลที่9
มีข้อมูลหรือยังว่าเรือเที่ยวสุดท้ายนั้นจะมีช่วงระยะเวลาเท่าไหร่
ก็เอาไปแล้วจำไม่ได้เดี๋ยวเราก็ไปถาม คน ที่ท่าเรือ
ครับ
ว่าเที่ยวสุดท้ายออกเวลากี่โมง
ครับ
ตอนนี้เวลาบ่ายโมง 15 นาที
ครับ
จะถึงแล้ว พอยัง
ยังไม่พอ
ไม่พอ เกาะสีชังเนี่ย เคยอยากจะมาตั้งนานแล้วดูคลิปดูอะไรเยอะแยะแต่ไม่มีโอกาส
ครับ
วันนี้เปียก ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมาดีไหม พอขึ้นรถมาแล้วมี สหายอีกหนึ่งท่าน
คุณอาทิตย์
ถือพวงมาลัย นะ
<laughs>
บอกไปไหนเกาะสีชังโอเค เขาเรียกอะไรตรงกระไดลอย
ครับ
โอ้ยดีแต่ว่าบรรยากาศดีนะ พี่เปียกลองดูสิ
ครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปรอบๆจะแพนกล้องไปให้เห็นทัศนียภาพ
นี่ ลองแผนกล้องดูนะมีเรือมารอเข้าคิว
ครับ ครับ
เพื่อที่จะขึ้นและลงสินค้าที่ท่าเรือแหลมฉบัง
ครับ
เนี่ยครับเห็นไหม
อันนี้คือภาพบรรยากาศในเรือนะครับ ผมจะแพนไปรอบๆเพื่อจะได้ ให้เผื่อคนที่ยังไม่ได้มา
ไกลๆนั่นแหลมฉบัง
ใช่ แหลมฉบังใช่ไหมตรงนั้น
ท่าเรือ
อ๋อท่าเรือแหลมฉบังเนาะ เห็นไกลๆโน้นคือท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ที่เห็นไกลๆโน้นคือเกาะลาเกาะลอยที่มาเมื่อกี้นี้
เอาเรือลำนั้นแล้ว เขาขึ้นแล้วเรือที่ ไวนะ
ไกลลิบเลย
วิ่งไวมาก
เรือวิ่งเร็วแล้วเนี่ย วิ่งเร็วเนี่ยเรือเนี่ย
เรือนี่เหรอ
ใช่วิ่งเร็วนะเนี่ย
เรือลำนี้ก็เร็ว อันนี้เจ้าพ่อเฮงเจียองค์เล็ก
ครับ
อันนี้เห็นไหม
อยู่ใน
พระพักตร์ท่าน ก็คือนั่ง
ตรงนี้สถานีตรงนี้เขาเรียกอะไรเนาะ
นะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียเอ้ยศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
ใช่แต่ว่านี่เป็นเจ้าพ่อเฮงเจีย
อ๋อมีแห้งเจียแห้งเจียอยู่นี่ด้วย โอ้มีกระดาษมีเยอะแยะมันเลยเขา
ครับกระดาษนี้น่าจะ
เขียนไว้เยอะแยะ
สื่อความหมายเกี่ยวกับโชคลาภ
เขาเขียนชื่อเขาไว้
มีชื่อ วันเดือนปีเกิด
เยอะมาก
วันเดือนปีเกิดเต็มไปหมดเห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้ โอ้ยมีทั้ง ฝรั่งทั้งคนจีน
ภาษา ฝรั่งภาษาไทยมีหมด
ใช่ มีภาษาจีน ญี่ปุ่นเกาหลี เยอะ
เยอะแยะหมดเลย เราจะฝากชื่อเราไว้ที่นี่หน่อยป่ะล่ะ
<laughs> พี่ได้นะพี่เขียนได้ แล้วแต่ ตู้บริจาค
แล้วก็แปะไว้
แม่ย่าโอ้ มีเจ้าพ่อเยอะอันนี้แม่ย่า นุ่นเฮงเจีย พ่อปู่ฤาษี เขียนเพื่ออะไรเนี่ย
สีแดงเสริมโชคลาภบารมีครับใบ100สีชมพูแก้ปีชง
อ๋อปีชง ปีชงเข้ามาใครปีชงเข้ามานี่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ อืม เดินจัง เดินลงนี่
ตรงนี้เมื่อกี้จะเข้าเป็นถ้ำมานี่ใช่ไหมทะลุเดินทะลุขึ้นมานี่
อะไรนะ เจ้าพ่อเขาใหญ่
อ๋อเราจะไม่ขึ้นลอดถ้ำก็ได้นะมังนี่เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี่หน่อย
ใช่
ดูข้างบนนี่
ข้างบนนี้ว่ามีเสาอะไรนะเขาเรียกเสาอะไรนะไม่รู้
ที่จุดประทัดมั้งตรงเนี้ย
น่าจะใช่เปล่า ใช่ครับ แล้วนั่นก็เรียกเสาอะไรที่ก็เห็นวัดจีนอะไรเงี้ยมีเสาอะไรเขาเรียกเสาอะไร
บริเวณบนเขาเจ้าพ่อเขาใหญ่
โยมรู้จัก
อันนี้คือเขาเจ้าพ่อเขาใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ ที่ไหนนะที่ บางแสน โอ้ยพนักงานเยอะนะเนี่ย บริษัท ศาลเจ้าจ่ายเงินเดือนกันเพียบเลย ใครดูแล ค่าน้ำค่าไฟ ใคร
ผมจะแพนกล้องไปเรื่อยๆครับ เผื่อคนที่ไม่ได้มาได้เห็นด้วย
แล้วแต่ว่า คือพี่สันนิษฐานพี่ไม่ได้อ่านครับเรามาถึงช่องเขาขาดหรือว่าช่อง เรียกตาม ราชการว่าช่องอิสริยาภรณ์
สะพาน
สะพานวชิราวุธ
วัดธิดาบุตร
เทศบาลตำบลเกาะสีชัง อันนี้ทำไมถึงเรียกว่าช่องเขาขาด เพราะเขาไม่ได้ต่อกันใช่ไหม แต่ตรงนี้นะเป็นแลนด์มาร์คของเกาะสีชัง เวลาคลื่นซัดก็จะเห็นเป็น ฟองขาวๆใช่ไหมขึ้นนี่ไง
คลื่นแรงๆมันจะขึ้นถึงสะพานนี้ไหม
ถ้าลงไปถ่ายข้างล่างอ่ะพี่เปียกมันก็จะเห็นเป็นฟอง
ครับ โอ้แล้วที่นั่งเล่นแบบนี้นะ
จะลงข้างล่างไหม
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวตรงนี้กันข้างล่างไม่เคยเดินลงไปเลย
พี่เดิน ลงไป
ตรงนี้มันนี้มันยาวนะสะพานนะไปไกล
อ๋อสะพานก็แค่นี้ช่องเขาขาดก็คือขาดแค่นี้หรอ ใช่ไหมพี่ที่ว่าปะ
ไม่รู้
เนี่ยให้เดินลงทางนู้นได้
สะพานนี้ยาวนะพนนยาวไปโน้นไปถึงสุดเลย
ลงแค่นี้เปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน
ข้างล่างไม่เคยลงไปเลยเคยมาแค่บริเวณบนสะพาน
ไม่รู้
บอกพี่ดูเลือดออก
โอ้ข้างล่างก็สวยนะ ตรงเนี้ยวิวมีวิวถ่ายรูปสวย
อ๋อ ให้มันแอนเหรอ เนาะตรงนี้สวยพี่เปียก
ๆนี่มีวิวถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลย
ไม่ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยสวยวิวตรงเนี้ยสวย
อ๋อนี่ไงลงได้เนี่ยลงได้
มีทางลงทางโน้นได้ใช่ไหม
ทางลง อ่าฮะ มาก
หันหน้ามันเลยจะดูจะถ่ายรูปเอารูป
โอ้โหตรงนี้ก็สวย
ถ่ายละถ่ายไปสองภาพแล้ว
ฮะ
ถ่ายไปแล้ว ถ่ายด้วยถ่ายคลิปวิดีโอด้วยตอนนี้บันทึกด้วยและถ่ายรูปด้วยนิ่งด้วย
อ๋อ ช่องเขาขาดอันนี้สุดรู้สึกจะเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลย
ครับ
เห็นไหมครับ ข้างล่างเนี่ยเวลาคลื่นซัดมานี่ก็จะเป็นฟอง อย่างนี้จะสวยมาก ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะ
โอ
ถ้าขึ้น้เต็มๆนี้ก็จะท่วม
เดินเล่นไม่ได้ไกลนะเนี่ยไม่ทางไปลิฟต์เล่ย
ใช เนี่ย เดินนี่ก็ไปนู่นเลย
ครับ
อากาศเย็นดีน่ามา เวลานี้ มีมัคคุเทศก์บอกว่าช่วงนี้ ลมแรงคลื่นใหญ่
ตรงนี้บริเวณนี้คือด้านหนึ่งของเกาะสีชัง ที่เขาเรียกกันว่าช่องเขาขาด นะครับ บริเวณนี้วิวสวยมากครับ ผมจะแพนกล้องไปให้ดู รอบๆนะครับ เริ่มต้นแล้วครับ
ร้านนี้ร้าน ดังชื่อว่าร้านป้าหน่อย ใช่ไหม
ครับ
ป้าหน่อยถ้ำพัง
ครับ
ใครๆก็มากินนี่แต่ว่าวันนี้ เขาปิดร้านไปแล้วเราก็อดกิน ใช่ไหม ปิดร้านหรือยัง
ยังไม่ปิด
แต่เราปิดใจแล้วเพราะว่าเราไม่จ่ายตังค์แล้ว
<laughs>
ตอนนี้ก็จะมี โตมากแต่ว่าผมเคยเห็นรีวิวคนมาชอบรีวิวร้านเนี่ย
ครับ ครับ
วันหลังค่อยมาเนาะ ป้าหน่อยถ้ำพังนะ โอเค
เดี๋ยวเราจะเดินไปทางชายหาด
ชายหาด
จะแพนกล้องให้ดูในที่ชายหาดด้วย
ครับ ตามมาครับ
เฮ้ยอย่าล้มเดี๋ยวตกไป
ระวัง ระวังระวัง เกาะสีชังวีคเอน หาดถ้ำพังเขาบอกว่าทำไมถึงชื่อนี้ เขาจะรู้ไหม
ครับ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ก็สร้าง กำแพงทีไรก็พังทุกที
อ๋อ ใช่ป่ะคุณซีซัวส่งเดชป่ะ
ไม่เขาบอกถ้ำพังเพราะอย่างนี้สร้างเขื่อนทีไรก็พังน้ำเซาะ
ตรงนี้ใช่ไหมน้องตาฟังหมดโอ้ วิวถ่ายรูปสวยมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้สองคนมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
สวัสดี
นี่ถ่ายคลิปด้วยรูปด้วยไปพร้อมกันเลย
พบกันอีกแล้ววันนี้ เจอกันกับสองหนุ่ม แล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มก็เป็นตากล้อง ของคุณพี่เปียกนะครับที่สวน
ครับ
ศรีราชาในวันนี้นะ
ครับครับเรามาหันหน้านี้จะเอามุมนี้ทิ้ง
ศรีราชาก็คือเกาะสีชัง
มุมนี้ทิ้ง
ฮะ
มุมนี้เมื่อกี้
อันนี้ดี
หันหน้ามาทางนี้คุณอาทิตย์
เวลานี้กำลังดีเนาะคลื่นกำลังแรง
จะถ่ายรูปหล่อๆใช่
โอ้ยมีคนเล่นน้ำในทะเลด้วย
มี
คราวหน้าต้องมาเยี่ยมเลยมั้ง เฮ้ยน้ำใสด้วยนะคุณอาทิตย์
น้ำใส น้ำใสมาก
นอน1 วัน นี่ไงก็มีเขามีที่นอน
ค้างสักคืนไหมล่ะ
อะไรนะ
ค้างสักคืนไหมล่ะ
อันนี้ไม่ได้ plan ไม่มีอะไรกลับมาเลย หมอนวดก็มีเนาะตรงนี้ดู
มีพร้อม
ชั่วโมงละกี่บาท2 คน300อะไรนะ
ขา200ค่ะค่าทั้งตัว300ค่ะ
เอาทั้งตัว300
ค่ะ
ทั้งตัว300
ค่ะ
แล้วทั้งตัวนี่ใช้นวดเวลานวดเท่าไหร่
ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเลย กี่ชั่วโมงอะ
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
1 hour ค่ะ
1 hour
จ้ะ
วัน และถ้าเกิดว่า อะไรนะเมื่อกี้ที่ว่า300นั่นยังไง
300ก็คือนวดทั้งตัว
ทั้งตัวค่ะ
ตัวทั้งตัว
อันนี้เฉพาะเท้า
ขาค่ะ200
เฉพาะเท้า200
ค่ะ
นวดเท้า
ชั่วโมงเหมือนกันป่ะ
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
อ้าวทำไมมันไม่เหมือนกันแล้วก็ใช้เวลาทำงานเท่ากันนะ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนกันเหรอ
ค่ะ
วันนี้ได้กี่ชั่วโมงแล้วไหมครับ
2 ชั่วโมงนี่ค่ะ
2 ชั่วโมงเอง
ได้
ว่าจะนวดแต่หมดเวลาแล้วเนี่ย
ไปแล้วเหรอ
มันถึงเวลากลับแล้วสิ
ไม่รีบกลับกันเลย
ก็ไม่ได้ลาที่บ้านมา
กำลังเดินทางก็
ผมจะแพนกล้องให้ดูรอบๆครับ ที่หาดที่ชายหาด ที่อยู่ในเกาะสีชังนะครับ ตอนนี้เรือ ของเราที่มาจากเกาะสีชังก็ได้มาถึง ท่าเรือที่ เกาะลอยนะครับ ที่เห็นในนี้คือบริเวณท่าเรือเกาะลอย ผมจะแพนกล้องไปรอบๆให้มองเห็น ไปทั่วๆนะครับนี่คือเกาะลอย เป็นคือที่ท่าเรือเกาะลอยนะครับ มีเรือที่กำลังจะไปกำลังจะออกก็มี เราเข้ามาเขาเพิ่งจะออกก็มี
ไม่ใช่เดียว
แล้ว ก็มี ตอนนี้ถึง
ตอนนี้ถึงท่าเรือ
เกาะลอยใช่ไหม
เกาะลอยใช่ใช่เกาะลอยแหลมฉบัง
เกาะลอย อืม
เอ้ย
ไม่ใช่สิ
เกาะลอยศรีราชา
ศรีราชา
นะฮะ เกาะลอยศรีราชา
<laughs> ครับ
เรียบร้อยเวลา 5:45 45 นาทีพอดี
ครับ จากเมื่อกี้นี้เราเดินทางมาจาก อะไรนะ
เกาะสีชัง
เกาะสีชังนั่งเรือ45 นาที มาถึงเกาะลอยนะครับ
ต่าง
ไอ้ตรงนั้นเราจะขึ้นไปบนตึกบนนั้นไหมนะ
ๆฮะ
น่าจะขึ้นไปไหมนะ
ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรเขาให้ขึ้นหรือเปล่า
อ้าวเป็นวัดผมเคยขึ้นมาหลายหนแล้ว
แต่
ถ้าจะขึ้นเดี๋ยวจะพาขึ้นไป
อะไรพี่จะไปท่าเรือที่เขาขายปลาไม่ใช่
ก็ถ้าเรือเขาไม่ให้ขึ้นเมื่อกี้นี่ไง
ไม่ที่เขาขายปลาไม่ใช่เหรอ
ก็ตรงนั้น
ไม่ใช่ตรงนี้นิดเดียว
ไม่ คนละที่กันเหรอ อ้าวเดี๋ยวไปถ่ายวีดีโอก็ให้เอาถ่ายวีดีโอก็วีดีโอเมื่อกี้ตั้งใจ กดโหมดผิดกลายเป็นวีดีโอว่าจะถ่ายรูป
ครับ รับฟัง
แต่ก็ได้นี่ตอนนี้ภาพมันถ่ายภาพนี้ได้ด้วยไง
ศรีราชาเหรอ
มันถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยแต่คุณภาพจะลดลงไปอะแคปหน้าจอ นี่บริเวณที่ท่าเรือเกาะสีชังนะครับ ตอนนี้กำลังจะลาเกาะสีชังไปจะกลับบ้านกรุงเทพแล้ว
ไม่ยังดีกว่าเรากดอ่านนะบางทียางรั่วมันแตก
คุณสมพงษ์เริ่มเป็นพิธีกรต่อ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเสร็จภารกิจการท่องเที่ยว เรากำลังจะขึ้นฝั่งที่ ศรีราชาจากเกาะสีชังใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาที เชิญครับ ผู้โดยสารกำลังขึ้นเรือ
โอ้ลำโน้นก็มาอีกลำแล้ว
อันนั้นเข้า อันนี้ออก
สวัสดีค่ะ ที่นี่ศูนย์การประชาสัมพันธ์
เฮ้ยคนเพิ่งมาก็มีนี่นะจะกลับทันเหรอเนี่ย
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลตำบลเกาะสีชัง เพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทราบข้อมูลการท่องเที่ยวของอำเภอเกาะสีชัง ก่อนอื่นนะคะเมื่อท่านขึ้นจากเรือโดยสารกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน เมื่อขึ้นจากเรือโดยสารด้วยนะคะ ทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของเรามีความห่วงใยและใส่ใจ
บรรยากาศที่ท่าเรือ
กับพี่น้องประชาชนชาวเกาะสีชังและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ
เกาะสีชังนะครับ
เมื่อท่านขึ้นจากเรือโดยสารขอความกรุณาท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเพื่อเป็นการป้องกันไวรัสโควิด -19 ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชังและโรงพยาบาลเกาะสีชังค่ะ ทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยวขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่าเกาะสีชังของเราไม่มีรถโดยสารประจำทางนะคะมีแต่รถเช่าเหมาคัน รถจักรยานยนต์รับจ้าง รถจักรยานยนต์ให้เช่า รถสามล้อหรือรถสกายแล็บรถสองแถวรับจ้างนักท่องเที่ยวสามารถติดต่อกับผู้ประกอบการรถได้โดยตรงณจุดจอดรถนะคะ ขอบคุณค่ะ